สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
ช่วง Men's Trick ในวันนี้สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรื่องของเอ่อ Men's Trick ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้ข้อมือแล้วก็แขนให้ถูกต้องในช่วง Down Swing นั่นเองนะครับ ในหลาย ๆ ตอนนะผมจะนำเสนอในรูปแบบของคอนเซปต์ของสวิงนะครับเพื่อที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยจะได้นำคอนเซปต์นี้นะไปปรับใช้กับสวิงของตัวท่านเองนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่เป็นเรื่องของคอนเซปต์ของของการ downswing นั่นเองนะครับ โดยในช่วงของการ downswing เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า moment of truth เลยนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่เป็นจุดสำคัญมาก ๆ ในการเข้าปะทะลูก ถ้าเกิดว่าท่านมีการเคลื่อนไหวของข้อมือแล้วก็แขนได้ถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถ Impact ลูกได้อย่างแม่นยำนะครับ โดยวันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าปะทะลูกที่ที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตอนช่วงที่เราทำการ downswing ลงมาเนี่ยสิ่งที่จะต้องเคลื่อนไหวก่อนเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็ตั้งแต่ตั้งแต่สะโพกนะครับไล่มาที่ลำตัวนะครับไล่มาที่แขนแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการทำงานของข้อมือ ดังนั้นข้อมือแล้วก็แขนเนี่ยจะทำงานตอนช่วงก่อนเข้าปะทะลูกในในระหว่างช่วงตั้งแต่แขนซ้ายขนานพื้นฝั่งนี้นะครับไปจน Impact นะครับแล้วก็ follow through ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าท่านมีการเคลื่อนไหวของแขนและข้อมือได้อย่างถูกต้องในช่วงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าการเข้าปะทะลูกเนี่ยแน่นอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงตั้งแต่แขนซ้ายขนานพื้นจนเข้าปะทะลูกตรงนี้นะครับหลายคนเนี่ยพยายามที่จะ รักษามุมข้อมือนะเพราะเชื่อว่าการรักษามุมข้อมือเนี่ยจะทำให้การเข้าปะทะลูกเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับตีกดแบบนี้นะแล้วก็จะทำให้เข้าปะทะลูกได้ได้แน่นนะครับ ตรงนี้ผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ เข้าใจผิดกันมาพอสมควรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเวลาที่เรา downswing ลงมาเนี่ยมุมของข้อมือนี้จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าการไล่ลำตัวไล่ลำดับลงมา แล้วก็ไม้ตามมาหลังสุดเราเลยมี lag ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำไปในตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้เลยจะมาพูดถึงว่าในช่วงเข้าปะทะลูก lag ที่เราใช้ที่เราสร้างมาเนี่ยเราจะใช้มันได้อย่างไรนะครับ สองสิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยนะครับก่อนที่เข้าปะทะลูกเลยนะครับก็คือว่าข้อมือเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่สองแบบนะครับสองระนาบก็คือหนึ่งจะมีการเคลื่อนที่ลงลักษณะนี้นะครับคลายขึ้นมาแบบนี้นะครับการคลายแบบนี้นะครับจะเป็นตัวสร้างแรงให้ให้เราสร้างแรงทิ้งลงไปที่ปลายไม้ได้นะครับเหมือนเราพยายามที่จะตีอะไรบางอย่างลงมานะครับดังนั้นถ้าเรามีการทิ้งข้อมือลงแบบนี้พลังที่เราสร้างมาตอน downswing เนี่ยจะถูกปล่อยไปที่ปลายไม้นะครับกับสองก็คือการ control ทิศทางนะครับการ control ทิศทางแน่นอนว่าถ้าเราทิ้งข้อทิ้งข้อมือลงมาทิ้งไม้ลงมาแบบนี้นะครับในช่วง downswing เนี่ย หน้าไม้จะเป็นลักษณะค่อนข้างเปิดนะครับดังนั้นเราต้องการ control หน้าไม้ให้กลับมา square ให้ได้สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับนอกจากการทิ้งข้อมือลงมาแล้วนะครับก็คือเรื่องของการ rotate หรือว่าการหมุนของแขนทั้งสองข้างเข้ามาทับกันนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นการที่แขนหมุนเข้ามานะครับถ้าผมยื่นไม้มาข้างหน้าแบบนี้ถ้าผมหมุนแขนขวามาทับแขนซ้ายตอน downswing หน้าไม้จะมีการเคลื่อนที่จากเปิดนะครับเข้ามาปิดนะครับดังนั้นสิ่งนี้นะจะทำให้หน้าไม้ square นะเมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราต้องทำสองสิ่งก็คือการคลายข้อมือลงมาบวกกับการหมุนให้แขนขวามาทับแขนซ้ายนี่มาถึงการปฏิบัติจริงนะครับจะถามว่าถามว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ได้ซึ่งการเข้าปะทะทั้งการคลายข้อมือตรงนี้กับการ release นะครับ มี drill drill หนึ่งที่ที่ผมชอบนะครับแล้วก็มักจะแนะนำให้นักเรียนใช้นะครับก็คือการคลายข้อมือก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่ม down ก่อนที่เริ่มเข้า impact นะครับโดยท่านี้อาจจะ advance นิดหนึ่งนะครับให้นักกอล์ฟนะครับ back swing ขึ้นไปสุดนะครับ down swing ลงมาที่ตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นตรงนี้ณตำแหน่งนี้เนี่ยเรายังมีมุมของข้อมือตรงนี้อยู่นะครับจากนั้นนะครับให้ปล่อยมุมของข้อมือตรงนี้ลง ลักษณะแบบนี้นะครับปล่อยลงมาจนกระทั่ง ก้านกับแขนเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันนะครับแล้วให้ตีจากตำแหน่งนี้นะครับการ Impact จากตำแหน่งนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราจะต้องมีทั้งการถีบลำตัวขึ้นการเปิดการถีบช่วงล่างการเปิดลำตัวแล้วก็การหมุนแขนขวาทับแขนซ้ายลักษณะนี้ถึงจะทำให้การเข้าปะทะลูกนั้นเป็นแบบสมบูรณ์นะครับลองดูอีกทีนะครับ downswing ลงมานะครับคลายข้อมือลงมานะครับจากนั้นตำแหน่งนี้ให้ถีบขาซ้ายเปิดลำตัวแล้วก็ หมุนแขนขวาไปทับแขนซ้ายนะครับ การ sync ร่างกายสามส่วนไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างลำตัวแขนนะครับเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราสามารถเข้าปะทะลูกได้นะครับดังนั้นให้ลองฝึกดูนะครับ downswing ลงมาที่ตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นคลายข้อมือเล็กน้อยแบบนี้นะครับจากนั้นให้ลองตีลูกจากตำแหน่งนี้เมื่อทำจนชินแล้วนะครับก็ให้ลองทำต่อเนื่องดูนะครับ downswing ลงมาคลายแล้วก็ เราให้เข้า Impact นะครับ backswing ขึ้นไปนะครับลงมาที่ตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นจากนี้ให้คลายข้อมือลงมานะครับค้างไว้แล้วก็ให้เข้า Impact โดยที่สิ่งที่ต้องทำคือถีบขาซ้ายเปิดลำตัวแล้วก็แขนขวาทับแขนซ้าย ลักษณะแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ backswing ขึ้นไปลงมาครึ่งทางคลายข้อมือ แล้วเข้า Impact นะครับ เมื่อทำจนชินแล้วก็ลองให้ตีจังหวะเดียวดู ลองทำเป็นสองจังหวะก่อนนะครับ เมื่อทำชินแล้วค่อยๆผสมเข้าไปให้เป็นจังหวะเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยๆลองตีลูกดูนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟเนี่ยมีการคลายข้อมือในตำแหน่งที่ถูกต้อง มีการ release หน้าไม้ได้ถูกต้องเนี่ยการเข้าปะทะลูกเนี่ยแน่นแน่นอนนะครับ ทั้งหมดนี้คือช่วง Men's Trick ในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
A really good golf tip, uh, especially with the driver, but that you can use with any other clubs, uh, is for me, I normally grip a little down on my clubs. Gives you better control, better feel. When you grip down on any club, it kinda lowers your height. I think that's a good way to you know, make it more comfortable to you, uh, and increase your accuracy.